สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ ราศีกรกฎแม่ธาตุน้ำค่ะ สิบหก ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีเถาะกระต่ายค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ ราศี ใด ได้รถมีบ้าน ได้บ้านมีรถบ้างนะคะ ภาพรวมพอสังเขปค่ะ กรกฎแม่ธาตุน้ำนะคะ หุ้นส่วนคู่ค้าคนรักคู่ครองนะ เสาในเรือนเสาเล็งลัคนานะคะ เข้าไปมีการเข้าหุ้นส่วนร่วมนะคะ ด้วยสติปัญญาความรู้ความสามารถ ความเข้มแข็งปรากฏนักกัดไม่ปล่อยนะคะ การงานได้รับการเข้าไปมีหุ้นส่วนร่วมกับอีกฝ่าย เดินทางไปหลายรอบโลกนะคะ อาหารการกินพร้อมอุดมสมบูรณ์สติปัญญา ความเฉลียวฉลาด งานนี้สู้สุดใจขาดดิ้นค่ะ เมื่อเราพอใจแล้วเราก็ไม่ประมาทนะคะ พบคู่นี้ก็มีเกณฑ์ได้พบ เนื้อคู่นะคะ เทวดานางฟ้าจัดสรรให้แล้วนะ เมื่อเราพอใจพอเพียงแล้วก็ไม่ประมาทนะคะ เพราะความประมาทคือหนทางของความตายนะคะ ความตายก็คือ การดำเนิน ชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหรือจะตาย ทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ทุกสิ่งทุกอย่างก็มีวันจบสิ้นไปนะคะ ถึงกาลเวลา จบสิ้นไป นะตนเอง การเงินวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ยศศักดิ์อัครฐาน การหาการเงินรายได้ จากความเชี่ยวชาญชำนาญนะคะ พบกับราหูค่ะ เป็นมรดกสืบทอดที่ทำมายาวนาน การเงินได้ มา จากยศศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่ วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ดาวอาทิตย์ยศศักดิ์ตำแหน่งมีการเงินดีมากค่ะ ด้วยประสบการณ์ค่ะ ดาวพุธวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ดาวพุธวินาศ การจบสิ้นไปความห่างไกล การค้าขาย งานออนไลน์ งานติดต่อต่างประเทศต่างถิ่นนะคะ ดาวพุธสัจจะการงานการสังคม ด้วยประสบการณ์สติปัญญา ความรู้ความสามารถนะ ตนเองนะ ก็มีโอกาสได้สร้างธุรกิจเล็กๆของตนเอง เข้าไปเกี่ยวข้องกับ งานบริหารนะคะ งานนี้ชำนาญเชี่ยวชาญ งานมี สิ่งลี้ลับเร้นลับติดตัวนะคะ หาการเงินรายได้พิเศษเข้ามาอีกนะ แม้ผู้คนจะไม่จับจ่าย การเงินกันไม่ค่อยมาจับจ่ายนอกบ้าน ตนเองก็ชำนาญเชี่ยวชาญในงานนี้แล้วนะคะ มีมรดกสืบทอด ทำมายาวนานแล้วนะ ก็มี ความมั่นคงแล้ว ก็หารากผล ด้วย สติปัญญาต่อไปค่ะ นี่ก็ มีสิ่งเก่าๆที่คุ้นเคยด้วยนะคะ ปุตตะนะ บุตรหลานบริวารค่ะ ตนเองอ่ะมีโครงการนะร่วมกันกับบุตรหลานบริวาร โครงการใหม่ๆ โครงการนี้นำพาลาภผลให้เกิดความมั่นคง รุ่งเรือง ปัญหาเรื่องการเงิน ที่ ไม่เสถียรก็ลงตัวเมื่อได้มี การลงทุนทำในสิ่งใหม่ๆนะคะ เพื่อต่อยอด การงานที่ มั่นคงเข้มแข็งดีแล้ว ลงตัวกับสิ่งใหม่ๆค่ะ สิ่งเก่าๆที่คุ้นเคย ไปแล้วไปรับไม่กลับมานะคะ เพราะว่าไปเกี่ยวข้องกับ ตนเองค่ะ เพื่อนนะคะ เป็นเพื่อนทางไกลค่ะ มีสตินะคะ ดำเนินชีวิตด้วยสมองปัญญาดี ไม่เอาเปรียบใคร และไม่ยอมเสียเปรียบใครนะคะ ดำเนินชีวิต ด้วยสติ ก็เกิดปัญญาแก้ไขปัญหา สิ่งเก่าๆ ที่หมุนเวียนมานะเป็นเรื่องราวของ การพบและก็จาก นะคะ สิ่งที่เหลือคงอยู่ต่อไป ก็คือ สิ่งที่ใช่นะคะ เทวดาจัดสรรให้แล้วค่ะ ที่เหลือก็เป็น เพื่อนเก่าที่คุ้นเคยกันนะคะ ร่วมการงานกันค่ะ ไปตามต่อที่คนโสดค่ะ คนโสดนะ ขยันหาการเงินรายได้โชคดีจากความขยันวางแผนต่อไปก็สดใสค่ะการเงินรายได้ ดาวอาทิตย์กัมมะ ดาวอาทิตย์ ยศศักดิ์อัครฐานนะตนเองเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยประสบการณ์อันนี้ก็ได้เริ่มต้นทำงานการค้างานไอเดียสร้างสรรค์ การเงินดีมากอะงานทางไกลงานออนไลน์งานติดต่อค้าขายได้การเงิน จากต่างประเทศด้วยประสบการณ์ความรู้นะคะก็มีงานใหม่ๆเข้ามามีไอเดียสร้างสรรค์ถึงเวลาแล้วจะทำให้เป็นจริง คนโสดนะคะ ก็ได้ ลาภผล ประสบความสำเร็จนะมีชื่อเสียงค่ะ ลาภผลนี้เกิดความมั่นคงแล้วก็มี ไอเดียสร้างสรรค์คิดฝันไหลเร่งรีบลงมือทำ move on ไปข้างหน้านะคะ โครงการนี้หาการเงินรายได้ดีมาก ติดต่อค้าขายกับคนต่างถิ่นนะงานเทคโนโลยีงานไอเดียสร้างสรรค์เป็นคนสวยคนหล่อ สติปัญญาสมองดีนะคะ ได้ทำการลงทุนติดต่อค้าขาย มีไอเดียสร้างสรรค์เร่งรีบลงมือทำฉลองความสำเร็จ แม้การเงินจะไม่เสถียรนะคะเมื่อเรา ไม่ประมาทนะ ก็ขยันเข้าไว้ปัญหาการเงิน เรารีบเร่งมุ่งมั่นขยัน ติดต่อค้าขาย ก็ได้รับยกย่อง ให้มีตำแหน่งหน้าที่การงาน ตำแหน่งหน้าที่การงานนี้ได้ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ นะ ตัวเองค่ะเข้าไปเกี่ยวข้องกับ งานทางไกลงานออนไลน์งานต่างประเทศนะคะญาณสัมผัสดีค่ะ การเงิน ได้ไปเกี่ยวข้องกับ สิ่งเก่าๆของเก่าๆของทางไกลก็คือมีโอกาสได้ทำการงานที่มั่นคง เป็นมรดกตกทอดด้วยประสบการณ์ความรู้นะคะก็ไปเกี่ยวข้องกับญาณสัมผัสดี การงานนี้ก็ ชำนาญนะคะ หาลาภผลการลงทุน งานเกี่ยวข้องกับการเข้าไปยินดีช่วยเหลือคนอื่นนะคะ งานนี้ก็ลงตัวค่ะ พบกันแล้วก็จากจากแล้วก็พัดพรากนะไม่ใช่เหตุบังเอิญค่ะเป็นเรื่องราวของ มุ่งไปที่ การหาการเงินรายได้การงานการสังคมนะ ได้พบแล้ว ก็ได้ทำ ในสิ่งที่ นะเพื่อนที่คุ้นเคย นะปุตตะบริวารหาลาภผล ได้ทำในสิ่งเดียวกันนะตนเองก็ลงตัวค่ะ เข้าไปเกี่ยวข้องกับงาน สืบทอด ศาสตร์วิชาเก่าแก่โบราณศาสตร์วิชาลี้ลับลึกลับ ศาสตร์วิชาที่ให้การช่วยเหลือ ก็ได้ลาภผลเป็นการตอบแทนนะคะ ได้ลาภจากทางไกลค่ะ คนโสดนะคะพบ กับการหาลาภผลทางไกลต่างชาติต่างแดนต่างถิ่น ได้พบกับเพื่อนเก่าที่คุ้นเคยนะคะ มิตรภาพที่สดใสนะคะ แม้ห่างไกลกันแล้วก็ยังติดต่อกัน ผูกพันกันค่ะได้ทำการงานที่ ประสบความสำเร็จนะคะ Comfort Zone ค่ะ สบายมากขึ้นแล้วค่ะ Comfortable มีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ค่ะ ได้มีการเงิน การงานการสังคม งานทางไกลงานออนไลน์งานต่างประเทศตนเองก็ เป็นคนโดดเด่นดังมีชื่อเสียงนะคะคนโสด ก็ไปเกี่ยวข้องกับงานทางไกล ติดต่อกับชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกล ได้สร้างงานเกิดความมั่นคงหาลาภผล ใหม่ๆเข้ามา ก็ไปเกี่ยวข้องกับ ปุตตะนะ บุตรหลานบริวารและไอเดียใหม่ๆทำ แล้วเกิดความมั่นคงกับการงานอาชีพ คนมีคู่ค่ะไปดูค่ะว่าคนมีคู่มีประเด็นอะไรบ้าง คนมีคู่นะขยายการงานออกไปค่ะคำว่าอาชีพงานนี้ มีงานเข้ามามากมายเพื่อจะต่อยอด งานเก่าที่ทำมายาวนานแล้ว งานเสียสละ งานที่สามารถทำตามลำพังก็ได้ คิดฝันอะไรการงาน ถึงเวลาแล้วมีไอเดียโครงการ จะทำ ก็ไม่ปล่อยให้ช้าเนิ่นนานนะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะเพื่อต่อยอด นะหาลาภผลค่ะศึกษาเรียนรู้งานหลักสูตรออนไลน์หลักสูตรระยะสั้นๆใฝ่รู้เรียนรู้เพื่อหาลาภผลมั่นคงค่ะ อดทนถึงที่ได้ดีแน่นอนค่ะการงาน งานเข้าไปเกี่ยวข้องกับ การช่วยเหลือช่วยเหลือคนอื่นใช้จิตสมาธิสูงนะคะ งานนี้ก็คน มีคู่ มีประเด็นอะไรก็นี่ก็ไปพบกับ นะ บุตรหลานบริวารคนอ่อนวัยกว่า ไปพบแล้วก็ได้พบกับคนที่พระพฤหัสนะ เป็นผู้มีสติปัญญาความรู้นะตนเองก็ได้ร่วมทำในสิ่งเดียวกันกับบุตรหลานบริวารโครงการนี้ถึงเวลาแล้วมีไอเดียสร้างสรรค์ลงมาทำเป็นจริงค่ะ พระพฤหัสสุภะรุ่งเรืองเป้าหมายโครงการนี้ พบกับพระฤหัสพบกับดาวศุกร์คู่มิตรดาวศุกร์ก็คือลาภผลและความมั่นคง เข้าไปเกี่ยวข้องกับญาณสัมผัส งานรูทีนงานประจำ ปัญญาบริสุทธิ์ทายพระพฤหัสนะเป้าหมายนี้ ได้มีของขวัญของรางวัลให้กับชีวิตนะมีปัญญาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสนเข้าไปเกี่ยวข้องกับงานสอนงานอยู่ในระเบียบวินัยประเพณี ยิ่งใฝ่รู้ศึกษาเรียนรู้ไม่สิ้นสุด ก็พระให้พรผู้ใหญ่ให้ลาภนะคะ ได้เริ่มการงานธุรกิจของตนเอง ให้ของขวัญของรางวัลให้กับชีวิตก็เหมือนถูกหวยถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ ได้ ทำงานเสียสละงานปิดทองหลังพระ งานนี้ก็รวยค่ะ ฐานะการเงินมั่นคงค่ะคนมีคู่ คนมีคู่นี้มีประเด็นก็คือ ไปไหนก็ไปคนเดียวไม่มีใครมาเอี่ยวทำงานโดดเดี่ยวลำพังก็สุขุมเยือกเย็นชินแล้ว การเงินค่ะ การเงินแล้วก็ตัวตนของตนเองนะคะ เข้าไปเกี่ยวข้องกับงานสอนงานทางด้านวิชาการนะปิดจ็อบค่ะประสบความสำเร็จกับงานนี้ ด้วยสติปัญญานะด้วยประสบการณ์ อาทิตย์นะอาทิตย์เป็นมิตรกับครูทั้งคนโสดแล้วก็คนมีคู่นี่นะคะไปเกี่ยวข้องกับ การงานการศึกษา ศาสนานะคะยิ่งรุ่งเรือง ได้พบกับเป้าหมาย ที่นำพาให้เกิดความมั่นคงของการงานและเศรษฐกิจที่มั่นคงค่ะ เชี่ยวชาญชำนาญการงานด้วยสมองดี ลงตัวแล้วค่ะ ปุตตะ เข้ามาเกี่ยวข้องกับลาภผลโครงการนี้หาลาภผลมั่นคงมีญาณสัมผัสดีค่ะกระตุ้นเป็นแรงเชียร์ให้ตนเองได้ทำการงาน ที่ มีปัญญาความรู้ค่ะ คนโสดนะคะ ประสบความสำเร็จ กับการมุ่งมั่นอยู่กับงาน และมิตรภาพ ของเพื่อนเก่าที่คุ้นเคย คนมีคู่ก็ อาทิตย์เป็นมิตรกับครูนะคนมี คู่ นี่ก็ มีปัญญาหา การเงินรายได้สร้างผลงานสำเร็จนะคะ ได้พบกับมิตรภาพ ที่ เสียสละนะคะ เลิฟนะคะความรักค่ะ ความรักไม่ว่าความรักระหว่าง ศิษย์กับครูนะ ครอบครัว หรือเพื่อนร่วมงานนะก็คือ มิตรภาพ ความรักที่คุ้นเคยกันนะเป็นมิตรภาพที่สดใสนะคะ นะพระพฤหัส มีความสุขสงบ กับการหาลาภผล เกิดความมั่นคง ด้วยมุ่งไปที่ หน้าที่การงานนะคะ อันนี้ก็คือครึ่งเดือนหลังนะคะ โชคดีค่ะ